ครับ สวัสดีครับ ผม พระรามเก้าคนเผาถ่านนะครับ มื้อนี้ สิมาบอกวิธีการเผาถ่านนะครับ เพื่อเพื่อนๆสิได้ มีความรู้นะครับ ถ้าไผบ่รู้ก็ เข้ามา เรียนรู้ในช่องผมได้นะครับ เพราะว่ามีประโยชน์นะครับ สิได้นำไปใช้หรือว่า นำไป เผาเองได้นะครับ ถ้าได้เรียนรู้จากคลิปผมแล้ว สิมีประโยชน์ครับ เพราะว่าถ่านทุกมื้อนี้ถ้าซื้อกะ หลายตังค์อยู่นะครับ เฮ็ดไว้ใช้เองครับ สิประหยัดได้หลายครับ หรือว่าถ้าเฮามีหลายเฮากะ ไว้จำหน่ายครับ มีสองเตานี่ก็ อยู่ได้นะครับ เป็นอาชีพเสริมหรือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับ ในช่องผม สอนวิธีเฮ็ดเตานำนะครับ ครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ หลังจากที่เฮาจุดเตาแล้วในชั่วโมงแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ สุมไฟเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ภายในเตาสิบ่ค่อยมีปฏิกิริยาหยังชั่วโมงแรกนะครับ หลังจาก เข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับ สิมีความร้อนนะครับ ในภาพบ่แม่นแก๊สนะครับ ไม้บ่ทันคายโตนะครับ เป็นไม้จากเตาข้างล่างครับ เฮาระยะนี้เฮาก็สุมไฟไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดนะครับ พยายาม สุมไฟเข้าหลายๆครับ เพราะว่า เฮาต้องเร่งอุณหภูมิ ภายในถัง ให้มันสูงเข้าไว้ครับ เพราะว่าไม้สิได้คายโตเร็วครับ กำหนดไม้คายโตกะ ไม้คายแก๊สนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ของผมครับ เพราะว่าผมใส่ไม้แน่นครับ ใส่หลายครับ อัดเต็มที่เลยครับ ผม เผาครั้งนี้ผมกะไว้ หลายชั่วโมงนะครับ ผลสรุปว่า ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ผมเผาแล้วครับ ปิดเตานะครับ ผมก็เลยได้ รวบรวมคลิป วิธีทำมาให้วิธีเผามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งแล้วเพื่อสิได้เป็นตัวอย่างหรือว่ามาเรียนรู้ครับ นะครับ ชั่วโมง แรกนะครับ ไฟก็ยังบ่ทันมีปฏิกิริยาหยังครับ เฮาก็สุมไฟเข้าเรื่อยๆนะครับ ระยะนี้เฮาก็สุมไปเรื่อยๆนะครับ ไฟภายในเตาเฮา สุมไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าผมสุมไฟบ่ได้หยุดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องเร่งนะครับ2 ชั่วโมงนี่ต้องให้มันคายแก๊สครับ เป็นเวลาสำคัญนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเผาก็เฮ็ดตามแบบนี้นะครับ สุมไฟให้ ช่วงนี้สำคัญครับ2 ชั่วโมงแรกนี่สำคัญครับ สุมไฟไปเรื่อยๆครับ สุมไฟเข้า สุมไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับ อย่าหยุด ถ้าหยุดมันสิเกิดปัญหานะครับถ้าเกิดหยุด เข้าไปกินข้าวจังซี่ มันสิเกิดควันทันทีเลยนะครับ เตาเฮาสิเกิดควันทันทีเลย อันนี้ เข้าสู่ชั่วโมงที่2แล้วนะครับนี่ ไม่เริ่มฮ้อนเต็มที่แล้วครับแต่ว่ายังบ่ทันคายแก๊สนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามีไอฮ้อนๆเกิดขึ้นมานะครับ มีไอฮ้อนไอควันนะครับ ขึ้นมาเพราะว่ามันมีแรงดันนะครับ ช่วงนี้เราพยายามสุมไฟเข้าครับ เทคนิค ช่วงนี้นะเฮาหาไม้พวกไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ไม้ที่ว่าไวไฟสูงนะครับพวกไม้ไผ่ไม้อัดจังซี่ครับสุมลงไปเลยครับช่วงนี้นะครับ ผมสิบอกเคล็ดลับนะครับจังหวะที่ว่ามันเกิดไอแบบนี้นะครับเฮาสุมเข้าแห้งๆเลยครับหาไม้ ประเภทว่าไม้ไผ่หรือว่าไม้ไผ่แห้งนะครับไม้ไผ่แห้งหรือว่าไม้อัดนะครับ สุมไฟเข้าเลยครับช่วงนี้ครับบ่ มันสิ เร่งอุณหภูมิในเตา ให้เร็วแห้งให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ เนี่ยช่วงเนี้ยให้เพื่อนๆจำไว้นะครับ เนี่ยสำคัญนะครับ สำคัญครับ ให้สุมเข้าช่วงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจำไว้ ช่วงที่ว่ามันมีไอขึ้นมานะครับ แล้วก็สิมีเปลวไฟ ตรงกลาง ท่อแกนกลางขึ้นมาอีกนะครับ ขอให้เพื่อนๆสุมไฟเข้าช่วงนี้นะครับ สุมไปเรื่อยๆนะครับ สุมไปเรื่อยๆสำคัญครับช่วงนี้ครับ นะครับรู้สึกว่า ไฟอยู่เป็นเปลวแกนกลางนั้นไฟเริ่ม ลุกขึ้นแล้วนะครับ ลุกขึ้นแล้วครับลุกขึ้นแล้วนะครับ อันนี้สิเขาอยู่ช่วงสิเขาชั่วโมงที่3นะครับ จะเห็นได้ว่า มีเสียงดังนะครับมีเสียงดังแล้วก็ ไม้ก็เริ่มฮ้อน แล้วก็สิคายแก๊สแล้วนะครับช่วงนี้ครับเพราะว่า รู้สึกว่ามีเสียงดังแล้วก็ เปลวไฟแห้งครับพุ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งนะครับช่วงที่ว่า ภาพที่ว่า ไหม้คายแก๊สนะครับ ช่วงนี้ก็สุมไฟไปเรื่อยๆนะครับตามภาพเลยนะครับเพื่อนอย่าหยุดนะครับ อย่าหยุดนี่สำคัญครับเวลานี่สำคัญนะครับจำไว้นะครับ ช่วงเวลานี่สำคัญครับ ช่วงเวลาสำคัญครับสุมไฟไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไฟลุกสูงเข้าใดแห้งสุมเข้าไปครับ อย่าไว้ใจนะครับอย่าหนีไปใส่ครับ เนี่ยช่วงนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆสิได้รู้ไว้นะครับช่วงนี้สำคัญนะครับ บางคนบ่รู้นี่กลับไปกินข้าวหรือว่าแวะไป นิดๆหน่อยๆนี่กลับมา อุณหภูมิต่ำลงนี่ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมจะบอกให้นี่คือประสบการณ์ผมเผามาแล้วครับ ผมสิหนีไปใส่บ่ได้เลยครับ ช่วงนี้เฮา สุมไฟเลยครับดังภาพเลยนะครับสุมไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดนะครับ อย่าหยุดครับเนี่ย ผมเข้าเบิ่งให้ใกล้ๆครับเนี่ยรู้สึกว่าแก๊สไหม้สิคายแก๊สแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือลักษณะไหม้คายแก๊สนะครับ สิฮ้อนแห้งนะครับ ให้เฮากะเวลาครับประมาณ เข้าชั่วโมงที่3นี่นะครับหรือบางคน มันแล้วแต่บางคนใส่ไม้น้อย ใส่ไม้บ่เต็มถังจังซี่ มันก็คายแก๊สเร็วนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับแต่ผมนี่ใส่อัดไม้เต็มที่มันก็เลยผมกะเวลาคือชั่วโมง2ชั่วโมงกว่านะครับ แต่ถ้าบางคนนี่ เฮาบ่พิถีพิถันในการเลี้ยงไม้นี่มันก็คายตัวเร็วนะครับอันนี้คือปัจจัยนะครับ แล้วปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้แห้งไม้บ่แห้งไม้สดหรือไม้บ่สดไม้ตายหมาดจังซี่ครับมันก็มีปัจจัยคือกันนะครับ ไม้น้อยไม้ใหญ่มันก็มีปัจจัยคือกันนะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้แห้ง ไม้แห้ง แล้วก็ไม้ใหญ่บ่มีปัญหาเลยครับ ผมเผานี่2 ชั่วโมง กว่าๆหรือ เข้าชั่วโมงที่3นี่คายแก๊สเลยครับนี่คือลักษณะ ไม้คายแก๊สแล้วนะครับนี่ครับ ผมตีเวลาให้ประมาณชั่วโมงที่3นะครับ เนี่ยครับ ไม้เริ่มคายแก๊สแล้วครับนี่โพยพุ่งออกมาแล้วนะครับ ตามภาพเลยนะครับนี่ครับ นี่คือไม้คายแก๊สนะครับ ให้เพื่อนๆจำไว้อันนี้เข้าสู่ชั่วโมงที่5นะครับนี่ นะครับ5 โมงบ่แม่น5 โมงครับชั่วโมงที่5นะครับ ฟ้าแจ้งแจ้งแล้วล่ะครับแดดออกแห้งแล้วครับเบิ่งแดดไปนำนะครับ ผมถ่ายทำนี่เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงไปนำนะครับ เนี่ยเบิ่งแดดไปนำนะครับนี่ อันนี้ได้5 ชั่วโมงแล้วครับผมจุดเตานี่ ตี 5นะครับผมจุดเตาตี 5มื้อนี้ นะครับ ผมจุดเตาตี 5มื้อนี้ นะครับนี่เห็นบ่คายแก๊สแล้วครับนี่ชั่วโมงที่5นี่เต็มที่แล้วครับนี่ เพราะว่า ชั่วโมงที่4นั่นผมก็ เลยมาเลยนะครับ ชั่วโมงที่3ผมก็บอกแล้วนี่ตัดมาชั่วโมงที่5แล้วนะครับนี่ไม้สิคายแก๊สเต็มที่นะครับ ตอนนี้นะ ผมสิบอกเทคนิคเฮาออนไฟ ข้างล่างได้เลยครับ ออนไฟได้แต่กะจุไว้อย่าให้มันดับครับ เทคนิคผมคือบ่ให้ดับเลยแต่ว่าผมสิออนไฟช่วงข้างล่างนี่ครับ นะครับผมบอกเทคนิคนะครับ บ่ต้อง บางคนนี่ มีเทคนิคก็คือ บ่จุต่อจังซี่ ก็บ่เป็นหยังครับแล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันนะครับ แต่ผมบอกเรื่องเทคนิคผม เพราะว่าหยังติถ้าเฮาจุไปเรื่อยๆนี่เฮาซอยไฟครับเฮาซอย ไฟในเตาครับ ในถังครับเพราะว่าข้างล่างมันสิได้ไหม้ มันสิได้ไหม้นะครับไหม้ข้างในมันก็สิไหม้เบิดดีนะครับนี่คือเทคนิคนะครับ เฮาถิ่มบ่ได้นะครับไหม้ข้างล่างเฮาต้องจุเข้าไปเรื่อยๆครับ อันนี้สวยๆนั่นแหละครับเกือบสิเที่ยงแล้วมั้งครับนี่ แก๊ส ไหม้คายแก๊สเริ่มอ่อนโตลงแล้วครับ ไฟเผาใกล้สิเบิดแล้วมั้งครับนี่ไฟอ่อน เตาหมายเลขซ้ายมือนะครับหมายเลข2นะครับรู้สึกว่า ไฟอ่อนเห็นบ่ครับเนี่ยผมตัดผ่านมิ่งให้เบิ่งไฟเริ่มอ่อนลงนะครับนี่ครับซ้ายมือนะครับ ไฟอ่อนลงแล้วครับ นะครับ ช่วงนี้ลมพัดนะครับ นะครับ เนี่ยเห็นบ่ นี่ สิเข้าเที่ยงพอดีนะครับ นี่5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนะครับ นี่เห็นบ่มันสิเป๊ะเป๊ะเลยครับ เนี่ยมันสิเป๊ะเลย นี่ครับ นี่อันนี้คือลักษณะไฟอ่อนลงแล้วครับ นี่สิบ่พวยพุ่งนะครับ อันนี้ไฟอ่อนนะครับ นี่ ไฟอ่อนลงแน่แล้วครับสิบ่พุ่งนะครับ เปลวไฟ สิสะบัดนะครับ สิสะบัดนะครับ เบิ่งเปลวไฟ วิธีการเบิ่งเปลวไฟก็คือเบิ่ง ทางขวามือนี่ แก๊สยังแฮงครับ ข้างซ้ายมือคือหมายเลข2นี่ ไฟเริ่มสิไหม้เบิดแล้วครับ นี่ครับเห็นบ่นี่ผมสิเปิดให้เบิ่ง อันนี้คือลักษณะ ไม้เฮาใกล้สิเบิดแล้ว แต่ว่าบ่ทันเบิดเฮาจุไฟต่อนะครับ นี่ นะครับ เฮาจุไฟใต้เตาต่อเพื่อซอยนะครับ แต่ว่าอันขวามือหมายเลข1หมายเลข1นี่ เฮาต้องสุมไฟเข้าครับ เพราะว่าไม้มันคนละอย่างกันครับไม้มันแน่นครับทางขวามือนี่ผมเอาใส่เต็มที่เลยทางซ้ายมือนั่นมันร้อนครับ มือนั้นมันแดดร้อนผมเลยฟ้าวปิด เมื่อยนำนะเทิงตัดไม้เทิง จัดเรียงไม้ใส่เตาผมก็เลยเอ้ามื้อนั้นก็เลยเอาเท่านี้ก่อนเถอะว่าวะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แสดงว่า อยู่ซ้ายมือดับแล้วนะครับนี่ นะเห็นบ่มันสิตรงเวลาเป๊ะเลยเห็นบ่เที่ยงครับเที่ยง แล้วก็สิเลยบ่ายโมงมาจักหน่อยนะครับเพราะว่าผมเผานี่7 ชั่วโมง เกือบ8 ชั่วโมงกว่าเนี่ยปิดเตาปิดหยังแล้วนะครับ อันนี้คือ ช่วงนี้เห็นไฟแมบๆหน่อยนึงนี่เฮาอย่าไว้ใจนะครับเฮาสุมไฟใส่นะครับช่วงนี้สำคัญครับเบิ่ง ขอให้เพื่อนๆเบิ่งเลยนะครับ ช่วงนี้สำคัญครับนี่ ช่วงนี้เฮาสุมไฟใส่หลายๆนะครับสุมเลยเพราะว่าเฮาสิได้ ไล่ไม้ ในเตาให้มันเบิดครับอย่าให้มันเหลือ อันนี้คือขั้นตอนการปิดเตานะครับไฟได้ดับลงแล้วนะครับ นี่ครับคือการปิดเตานะครับ ขั้นตอนสุดท้าย คือปิดเตาคือเอาดินเหนียวมาปิดตรงปากท่อแค่นี้นะครับข้างล่างข้างหยังบ่ต้องเฮ็ดนะครับ แค่นี้แหละครับการเผาถ่านบ่มีหยังยากครับสำหรับเตาแบบนี้ นะครับถ้าเพื่อนๆบ่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์มาถามนะครับ คงผมอธิบายก็คงสิพอเข้าใจแน่นะครับถ้าบ่เข้าใจนะ คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับช่วงนั้นช่วงนี้ขาดไปหรือจังใดจังใดหรือแนะนำมาก็ได้ครับ ครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ขอให้ติดตามช่องผมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็สิได้มาบอกวิธีการทำเตา แล้วก็วิธีการเผาถ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคต่างๆ ผมก็สิสอดแทรกไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ผมก็ยังบ่ทันเก่งนะครับ เว้าก็บ่ทันชำนาญปานใด มือใหม่อยู่ครับ ผมก็สิคอยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการเว้า สำหรับการถ่ายภาพ ตัดภาพอีหยังนะครับ ผมก็ยังใส่ตัวหนังสือบ่ทันเป็นนะครับ ขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจผมแหน่ ซอยเข้ามาเบิ่งหรือว่าซอยกดติดตามให้แหน่นะครับ ผมก็สิได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆ มาสอนเพื่อนๆนะครับ บางครั้งผมก็สอดแทรกเรื่องอื่นไปนำนะครับ เพราะว่าผมบางเรื่องผมก็มีความรู้นะครับ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดหลายเรื่องนะครับ ผมสิเน้นเรื่องเตากับเรื่องปลาหมึกนะครับ สองอย่างนะครับ แล้วก็เรื่องเห็ดแหน่บางทีนะครับ เพราะว่าความถนัดผมตรงอันใดผมก็สิให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนำนะครับ สุดท้ายนี่บ่มีหยังหลายครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ